สวัสดีครับ ผมประพันธ์พงษ์ขำอ่อนนะครับ เราพูดถึงเรื่องกฎหมาย PDPA ฉบับนี้ก่อนนะฮะ ก่อนอื่นที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของลงนะฮะในเรื่องของสาระสำคัญแล้วก็หลักกฎหมายเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะมีคำถามนะครับ แล้วผมก็อยากจะใช้โอกาสเนี้ยในการอธิบายนะครับ เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะทีนี้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยตาม concept ของสากลเนี่ยมันอาจจะแบ่งได้หลายประการนะครับ แต่ในทางหลักการนะฮะที่มันเป็นหลักการที่สำคัญเนี่ยเราจะสามารถแบ่งตัวข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะครับ ซึ่งกฎหมาย PDPA ของเราเนี่ยก็จะแบ่งข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็น 2 ประเภทนี้ด้วยนะครับ ประเภทแรกนะครับคือข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปนะฮะข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไปเนี่ยนะครับก็คือข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะเป็นข้อมูลที่ทำให้สามารถระบุตัวตนของเราได้ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ หมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็อีเมลนะครับ ทีนี้ใจความสำคัญของมันเนี่ยก็คือข้อมูลที่สามารถบ่งชี้ตัวตน หรือว่าระบุตัวตนของเราได้ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ ทีนี้พอท่านดูตัวอย่างเนี่ยชื่อนามสกุลเนี่ยมันสามารถระบุตัวตนของเราได้โดยตรงนะครับ มันไม่ต้องอ้อมเลยนะฮะแต่ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประชาชน อีเมล address ทำไมมันถึงเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเราด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถระบุตัวตนของเราได้ทางอ้อมนะครับ ยกตัวอย่างอีเมล address นะครับอีเมล address เนี่ยท่านเองเนี่ยอาจจะมีอีเมล address ที่เป็นชื่อตัวท่านเลยนะครับ หรือเป็นอีเมล address ที่อาจจะไม่ใช่ชื่อตัวท่าน อาจจะเป็นชื่อเล่นนะฮะหรือชื่อที่ท่านตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นนามสมมุติขึ้นมานะครับ แต่มันสามารถที่จะระบุตัวตนท่านโดยทางอ้อมได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นชื่ออีเมล address ที่ไม่ได้เป็นชื่อท่านโดยตรงนะครับ เป็นชื่อที่ท่านสมมติขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดมีคนไป search อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วลองเอาอีเมล address นั้นเนี่ย search เข้าไปนะครับ บางทีผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย มันก็จะสามารถระบุตัวตนของท่านได้นะครับในที่สุดนะฮะ ดังนั้นส่วนนะฮะตัวอย่างเหล่านี้นะฮะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เราเรียกว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไปนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวบ้างนะครับ หรือว่า sensitive personal data นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลประเภทที่กฎหมาย PDPA จะให้ความคุ้มครองในระดับที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวเนี่ยนะครับมันมีลักษณะที่ถ้าหากว่าองค์กรใดได้ข้อมูลส่วนบุคคลในลักษณะนี้ไปแล้วเนี่ยเป็นลักษณะที่อ่อนไหวกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ถ้าองค์กรนั้นอยากจะแสวงหาประโยชน์เนี่ยนะครับ องค์กรนั้นจะสามารถแสวงหาประโยชน์แล้วผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันจะมีระดับที่มากขึ้นนะครับดังนั้นกฎหมาย PDPA เนี่ยก็เลยให้ความคุ้มครองตัวข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวเนี่ยในระดับที่สูงขึ้นนะครับทุกท่านคงเคยได้ยินคดี Facebook แล้วก็ Cambridge Analytica นะครับ นี่คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเกิดตัวกฎหมายเนี่ยเพิกเฉยไม่ให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยผลกระทบเชิงลบนะครับมันก็จะมีระดับที่สูงมากนะฮะ ในคดี Facebook Cambridge Analytica เนี่ยนะครับ Facebook กับ Cambridge Analytica นะครับเขาร่วมมือกันในการโอนข้อมูลผู้ใช้งาน Facebook เนี่ยไปให้ Cambridge Analytica นะครับ แล้ว Cambridge Analytica เนี่ยก็ให้ Facebook เนี่ยประมวลผลให้หน่อยว่าบุคคลเหล่านี้นะครับเขาจะมีความคิดทางการเมืองเนี่ยสามารถที่จะโน้มน้าวได้มากแค่ไหนเพราะว่า Cambridge Analytica เนี่ยถูกจ้างโดยพรรคการเมืองนะครับเพื่อที่จะให้โน้มน้าวกลุ่มคนที่ยังไม่เลือกพรรคนี้ให้มาเลือกพรรคนี้นะครับดังนั้นฐานข้อมูลของบุคคล ฐานใดที่จะมีความ ลึกซึ้งความละเอียดอ่อนและสามารถส่งฟีดหรือส่งข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะโน้มน้าวบุคคลให้มาเลือกพรรคการเมืองที่ Cambridge Analytica เนี่ยถูกจ้างมาได้นอกจาก Facebook ถูกไหมครับดังนั้น Facebook ก็ทำหน้าที่ในการส่งฟีดส่งข้อมูลต่างๆเพื่อจะโน้มน้าวบุคคลที่ยังไม่คิดว่าจะเลือกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยให้มาเลือกพรรคการเมืองที่ถูกจ้างโดย Cambridge Analytica นะครับทีนี้คดีนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ Facebook เนี่ยถูกปรับโดยผู้กำกับดูแลที่ประเทศอเมริกาเนี่ยสูงมากนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าตัวข้อมูลที่เป็น sensitive นะครับในคดี Facebook Cambridge Analytica เนี่ยคือเรื่องความคิดเห็นทางการเมืองนะครับท่านจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่ามีการใช้ข้อมูลที่เป็นความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยเอาไปใช้เพื่อแสวงหาประโยชน์ผลกระทบในเชิงลบมันจะเกิดขึ้นในระดับกว้างนะครับเกิดขึ้นในระดับสูงมากนะครับดังนั้นข้อมูลที่เป็นข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยหลักการของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทั่วโลกนะครับรวมถึงกฎหมายไทยด้วยเนี่ยจึงต้องให้ความคุ้มครองเป็นพิเศษนะครับข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวเนี่ยนะครับยกตัวอย่างนะฮะข้อมูลที่บ่งบอกชาติพันธุ์ข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อชาติ ความคิดเห็นทางการเมือง ความเชื่อทางศาสนา ข้อมูลพันธุกรรม รสนิยมทางเพศ และข้อมูลชีวภาพ หรือที่เราเรียกว่า biometrics นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การสแกนนิ้วมือนะครับ ภาพที่เราเนี่ยถูกสแกนลงไปในนิ้วมือของเราเนี่ยเป็นข้อมูลชีวภาพนะครับ เป็น biometrics data หรือว่าข้อมูลการสแกนใบหน้าของเรานะครับ ใบหน้าของเราเมื่อถูกสแกนไปแล้วเนี่ยมันผ่านกระบวนการที่ผ่านการวิเคราะห์นะฮะว่าใบหน้าของเราเนี่ยมีลักษณะที่เป็นชีวภาพยังไงนะครับ มันจึงเป็น biometric หรือว่าข้อมูลชีวภาพนะครับ ดังนั้นในเรื่องนี้กฎหมายจะให้ความคุ้มครองนะครับในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหว ระดับสูงกว่าข้อมูลส่วนบุคคลแบบธรรมดานะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงความจำเป็นในการที่ต้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกันบ้างนะครับ ผมจะพูดความจำเป็นหลักๆเนี่ย3ประการนะครับ สาเหตุที่ประเทศไทยนะฮะต้องออกพรบ PDPA นะครับ ประการที่ 1 คือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับ ความเชื่อมั่นที่ผมพูดเนี่ยนะครับก็คือความเชื่อมั่นในฐานะที่ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นในการที่จะ เอาข้อมูลตัวเองนะฮะที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไปให้กับองค์กรที่เขารับข้อมูลเราไว้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเข้าสู่การ รับบริการจากองค์กรหรือบริษัทห้างร้านใดๆเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีความเชื่อมั่นนะครับ คุณก็ถือว่าเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความสะดวกใจนะครับ หรือว่ามีความมั่นใจในการที่ใช้บริการนั้นมากขึ้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ความเชื่อมั่นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เป็นก่อนกฎหมาย PDPA จะบังคับใช้นะครับ ความเชื่อมั่นของท่านเนี่ยอาจจะมีความผกผันไปตามสิ่งที่ท่านได้เจอประสบการณ์จริงนะครับ ยกตัวอย่างผมเองก็ได้นะครับ ใน 1 วันเนี่ยผมได้รับโทรศัพท์อย่างน้อย 3 สายนะครับ ซึ่ง 3 สายเนี้ยโทรมาขายนะฮะเสนอบริการหรือสินค้ากับผมทั้งสิ้น ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเคยไปให้ข้อมูลกับตัวบริษัทห้างร้านเหล่านี้ไว้เมื่อไหร่นะครับ ทีนี้ scenario ที่ 1 คือกฎหมายยังไม่บังคับใช้นะฮะกฎหมายยังไม่บังคับใช้วันที่ 1 มิถุนาเนี่ยกฎหมายจะบังคับใช้นะฮะแต่ตอนนี้กฎหมายยังไม่บังคับใช้นะครับ ถามว่าผมมีสิทธิ์อะไรบ้างในการที่จะเรียกร้องให้ตัวบริษัทเหล่านั้นเนี่ยนำข้อมูลผมออกไป ผมบอกว่าผมไม่อยากจะได้รับตัวการโทรศัพท์มาแล้วนะครับ ผมไม่อยากจะได้รับการติดต่อที่ถูกทำการตลาดแบบตรงนะครับ ผมมีสิทธิ์ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ทีนี้พอหลังจากวันที่1เนี่ยนะฮะความเชื่อมั่นมันจะเกิดขึ้นมากทันที เพราะท่านมีสิทธิ์แล้วตามกฎหมาย PDPA นะครับ เพราะว่า 1 ท่านมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้เขาไม่โทรศัพท์มาได้ เพราะนี่คือเรื่อง direct marketing นะครับ เรื่องการทำตลาดแบบตรง ท่านมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าท่านไม่ต้องการที่จะเลือกรับการตลาดแบบตรงนะครับ ดังนั้นความเชื่อมั่นท่านจะเกิดขึ้นมากทันที เพราะว่าท่านมีสิทธิ์นั้นที่รองรับโดยกฎหมาย PDPA นะครับ ประการที่ 2 ท่านมีสิทธิ์แม้กระทั่งจะถามไถ่ว่า เอ๊ะ เราเคยไป รับบริการเราเคยไปสมัครบริการกับบริษัทท่านหรือเปล่า บริษัทคุณหรือเปล่านะครับเพราะเราเนี่ยคิดว่าเราไม่เคยที่จะไปได้ สมัครอะไรกับบริษัทนั้นนะครับท่านสามารถถามไถ่ถึงว่าถ้าข้อมูลนั้นน่ะบริษัทคุณได้มาจากบริษัทอื่นนะครับ เราก็เลยมีสิทธิ์ที่จะถอนความยินยอมนะครับถอนข้อมูลของเราออกไปเพราะว่าเราต้องการแค่จะรับบริการจากบริษัทแรกที่ส่งข้อมูลให้คุณนะครับเราไม่ต้องการที่จะมีการติดต่อหรือรับบริการอะไรกับบริษัทคุณซึ่งเป็นบริษัทที่2ที่รับข้อมูลจากบริษัทแรกนะครับท่านมีสิทธิ์ถึงขนาดนี้นะครับดังนั้นเมื่อท่านมีสิทธิ์แบบนี้นะครับองค์กรเองก็ต้องปรับนะฮะให้เกิดความโปร่งใสมากขึ้นให้เกิดการยอมรับเกี่ยวกับการดำเนินการเพื่อให้สิทธิ์เหล่านั้นกับท่านมากขึ้นนะครับท่านก็จะมีความเชื่อมั่นนะครับในการดำเนินการต่างๆในการเข้าสู่การรับบริการนะครับดังนั้นประเด็นที่1เนี่ยการสร้างความเชื่อมั่นนะครับมันเกิดมาจากความจำเป็นในฐานะที่เราต้องการที่จะคุ้มครองผู้บริโภคและประชาชนนะครับ ทีนี้ความเชื่อมั่นที่2นะฮะ เหตุผลที่2ก็คือว่ากฎหมายฉบับนี้นะครับออกมาแล้วจะเกิดการยกระดับการธรรมาภิบาลข้อมูลนะครับหรือว่า data governance นะครับ ทีนี้ผลพวงก็คือว่าจากเรื่องที่1นะฮะประชาชนจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้น มันนำมาสู่เรื่องที่2ที่ว่าองค์กรต้องปรับตัวเองนะครับในการสังคายนาข้อมูลทั้งหลายแหละที่มันไม่จำเป็นเนี่ยนะครับในการที่ต้องใช้นะฮะในเรื่องของการให้บริการขายสินค้าหรือบริการประชาชนนะครับการสังคายนานั้นจะทำให้องค์กรรู้ว่าข้อมูลไหนที่ยังมีความจำเป็นในการต้องเก็บอยู่ข้อมูลไหนไม่มีความจำเป็นแล้วก็ต้องลบข้อมูลที่ไม่มีความจำเป็นนะครับเพื่อให้เกิดการสอดคล้องกับกฎหมาย PDPA นะครับดังนั้นเมื่อตัวองค์กรเนี่ยเขามีการ กระทำการธรรมาภิบาลข้อมูลนะครับหรือว่า Data Governance เนี่ยผลกระทบที่มันเกิดขึ้นในเชิงบวกนะครับก็จะเกิดขึ้นกับประชาชนเพราะว่าเราจะได้รับการประมวลผลนะครับข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยในทางที่โปร่งใสมากขึ้นนะครับ ทีนี้ ความจำเป็นที่3นะครับในการออกกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็คือประเทศไทยไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะครับเราเป็นประเทศที่เป็นสมาชิกประชาคมโลกนะครับการค้าการลงทุนยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการค้าการลงทุนในลักษณะที่เชื่อมโยงข้อมูลมากขึ้นนะครับเชื่อมโยงข้อมูลในระดับระหว่างประเทศนะครับดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าประเทศต่างๆที่เขามีข้อมูลที่ดีนะครับมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาก็มักจะไม่อยากที่จะโอนข้อมูลประชาชนของเขาเนี่ยไปยังประเทศที่ยังไม่มีกฎหมาย PDPA นะครับ ดังนั้นในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าประเทศที่ไม่มีกฎหมาย PDPA เนี่ยจะไม่ถูกโอนข้อมูลมา ดังนั้นการค้าการลงทุนเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบในเชิงลบจากการที่เขาเนี่ยถูกทิ้งไว้ไม่ถูกเป็นประเทศหนึ่งที่สามารถที่จะรับข้อมูลได้หรือโอนข้อมูลไปได้นะครับการที่ประเทศไทยมีกฎหมาย PDPA เนี่ยนะครับมันเป็นการที่ส่งสัญญาณบอกกับโลกว่าประเทศไทยเนี่ยมีมาตรการมีมาตรฐานระดับสากลแล้วในการที่จะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ดังนั้นในอนาคตเนี่ยประเทศต่างๆที่เขามีระดับที่ดีพอนะครับที่มีกฎหมาย PDPA เหมือนกับประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมีความสะดวกใจในการที่จะโอนข้อมูลมายังประเทศไทย ทำให้การค้าการลงทุนของประเทศเราเนี่ยมันก็เจริญมากขึ้นนะครับดังนั้นความจำเป็นเนี่ยนะฮะผมที่จะไล่ประเด็นมาคือประเด็นที่1ประเด็นความเชื่อมั่น เราสร้างความจำเป็นในเรื่องนี้ให้กับประชาชนนะครับประเด็นที่2 Data Governance เป็นความจำเป็นที่องค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐองค์กรเอกชนเนี่ยจะมีการยกระดับความโปร่งใส ความ ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่ชอบธรรมเนี่ยนะครับให้กับประชาชนนะฮะให้มีความเชื่อมั่นมากขึ้น ประเด็นที่3เป็นประเด็นระดับประเทศนะครับคือการยกระดับมาตรฐานสู่ระดับสากล ทีนี้เราพูดถึงความจำเป็นในการที่ออกกฎหมายฉบับนี้แล้วกฎหมายฉบับนี้ออกมาแล้วนะครับจะบังคับใช้ในวันที่1มิถุนายนเนี่ยเราลองมาคุยกันนะครับว่าหลักการสำคัญของตัวพรบ PDPA เนี่ยนะครับมันมีหลักการแบบไหนบ้างนะครับ ผมจะพูดหลักๆคือ6ประเด็นนะครับหลักการแรกคือขอบเขตการบังคับใช้นะครับ หลักการที่2คือหลักการคุ้มครองกฎหมาย PDPA นี้มีหลักการคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไรนะครับ หลักการที่3เรามาดูเรื่องสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะมีสิทธิ์ในเรื่องอะไรบ้าง หลักที่4เรามาดูหน้าที่ของหน่วยงานกำกับดูแลก็คือสคส.หลักที่5นะฮะเราพูดถึงการร้องเรียนว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะมีกระบวนการร้องเรียนยังไงเมื่อเหตุละเมิดเกิดขึ้นนะครับ หลักที่6เราจะพูดถึงหลักการลงโทษนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยที่เป็นองค์กรภาคธุรกิจกับองค์กรภาครัฐเนี่ยอาจจะมีความร้อนใจพอสมควรว่าฉันจะทำยังไงไม่ให้ถูกปรับ ฉันจะทำยังไงไม่ให้โดนลงโทษนะครับตามกฎหมายฉบับนี้ เดี๋ยวในเรื่องข้อที่6เนี่ยเรามาเรียนรู้กันนะครับ เราพูดถึงขอบเขตการบังคับใช้ก่อนนะครับ ขอบเขตการบังคับใช้เนี่ยเราต้องดูว่าใครที่ตกอยู่ภายใต้การบังคับใช้ของกฎหมายฉบับนี้นะครับ ตัวละคร2ตัวที่ผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับ ตัวละคร2ตัวนี้คือตัวละครที่จะต้องตกอยู่ภายใต้บังคับนะครับของกฎหมาย PDPA นั่นหมายถึงว่ากฎหมาย PDPA เนี่ยบังคับกับท่านนั่นเอง ท่านต้องมีหน้าที่นะครับในการปฏิบัติตามตัวกฎหมาย PDPA นะครับ ตัวละครที่1นะครับก็คือตัวละครด้านซ้ายมือที่เห็นอยู่นะครับ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่า Data Controller นะครับ Data Controller เป็นตัวละครหลักนะครับ และเป็นตัวละครที่ตกอยู่ภายใต้ตัวการบังคับใช้กฎหมาย PDPA นะครับ ทีนี้ Data Controller คือใครนะฮะ Data Controller คือบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับ ที่มีอำนาจสั่งการในการดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะ ผมยกตัวอย่าง ถ้าผมเป็นบุคคลธรรมดา ผมเปิดร้านถ่ายเอกสาร ผมต้องมีหน้าที่ตามกฎหมาย PDPA ในการที่จะควบคุมว่าผมถ่ายเอกสารนะฮะ เอกสารบางตัวจะมีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ ผมมีหน้าที่ในการที่จะต้องไม่นำเอกสารที่มันมีข้อมูลส่วนบุคคล ที่ลูกค้าเขาไว้วางใจผมเนี่ยมาถ่ายเอกสารกับผมเนี่ยแล้วผมเอาไปทำอย่างอื่น เช่นขายสินค้าเนี่ยกลับไปสู่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ที่ปรากฏอยู่ในสำเนาของลูกค้าที่มาถ่ายเอกสารกับผม นะฮะ อันนี้ในกรณีบุคคลธรรมดานะครับ ในกรณีที่ท่านเป็นนิติบุคคลนะฮะ องค์กรบริษัทห้างร้าน ภาครัฐต่างๆเนี่ย ท่านเก็บข้อมูลใครบ้างนะฮะ ท่านก็เป็นเจ้าของข้อมูลท่านก็เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า Data Controller ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ผมในฐานะบุคคลธรรมดา ต่อไปผมจะยกตัวอย่างผมในฐานะองค์กรละกัน อาจจะเป็นองค์กรภาครัฐ หรือองค์กรภาคเอกชนนะครับ ผมยกตัวอย่างผมเป็นบริษัท X นะฮะ บริษัทผมชื่อบริษัท X ผมเป็น Data Controller ข้อมูลหลักๆ ของเจ้าของข้อมูลที่ผมจะเก็บคือใครบ้าง 1 คือลูกค้า 2 คือพนักงาน 3 คือคนที่ผ่านไปผ่านมายังไม่ตัดสินใจเป็นลูกค้ากับผม แต่เขามาถามหาสินค้าบริการของผมนะครับ หรือเป็น vendor ที่จะมาทำสัญญากับบริษัทผมนะครับ ผมย่อมต้องเก็บข้อมูลส่วนบุคคล เช่น คุณจะมาเป็น vendor เนี่ย คุณต้องมาทำสัญญา ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง คนนั้นก็ต้องเอาสำเนาบัตรประชาชน หนังสือมอบอำนาจ หนังสือรองรับกรรมการบริษัทต่างๆ มาให้บริษัทผมนะครับ ดังนั้นผมเนี่ยใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลเหล่านี้นะครับ บริษัท X มีอำนาจตัดสินใจนะครับ กฎหมาย PDPA ดูระดับองค์กรนะครับ ระดับองค์กรว่าคุณมีมาตรการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ดีหรือเปล่า ตราบใดที่องค์กรคุณมีมาตรการที่ดี กฎหมายฉบับนี้ก็คือจะโอเคกับคุณนะครับ ดังนั้นบริษัท X นะฮะมีหน้าที่ในฐานะ Data Controller นะครับในการเก็บรวบรวมใช้ประมวลผลเปิดเผย ข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า พนักงาน คนที่ผ่านไปมาที่มาติดต่อกับคุณอย่างดีนะครับ อย่างดีเดี๋ยวผมจะพูดหลักการว่าอย่างดีที่ผมพูดเนี่ยคืออะไรนะครับ ดังนั้นตัวละครที่ 1 Data Controller นะครับ คุณมีหน้าที่ในการที่ต้องปฏิบัติการตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ ตัวละครที่ 2 ท่านเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาที่ run business หรือว่าท่านเองเป็นบริษัทอย่างที่ผมพูดว่าเป็นบริษัท X นะครับที่ทำธุรกิจหรือว่าท่านเป็นองค์กรภาครัฐ ทุกกิจกรรมเนี่ยท่านไม่ทำเองหรอก มันจะมีบางกิจกรรมที่ท่านไม่ทำเอง และท่านสั่งให้บุคคลหรือว่านิติบุคคลอื่นดำเนินการในเรื่องนั้นแทนท่าน บุคคลนั้นหรือองค์กรนั้นเราจะเรียกว่า data processor นะครับ ผมยกตัวอย่าง 2 ตัวอย่างนะครับ Data processor เนี่ยนะครับตัวอย่างแรก การทำเงินเดือนให้พนักงาน บริษัท X ของผมเนี่ยมีพนักงาน แต่ผมไม่ทำเงินเดือนให้พนักงานเอง ผมจ้างบริษัท Y ทำ payroll ก็คือบริษัท Y เป็นบริษัททำเงินเดือนให้กับพนักงานผม ผมต้องส่งข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานผมไปยังบริษัท Y ให้ดำเนินการจ่ายเงินเดือนให้พนักงานของผม ดังนั้นบริษัท Y เนี่ยเขาจะได้ข้อมูลเยอะนะฮะก็คือข้อมูลพนักงานจากผมไปนะครับ บริษัท Y ก็จำเป็นที่ต้องเป็นตัวละครหนึ่งที่อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะเขาต้องมีหน้าที่ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับให้ดี แล้วก็ทำตามคำสั่งที่บริษัท X เนี่ยสั่งให้เขาทำอะไรนะครับดังนั้นตัวอย่างที่ 1 ผมสั่งให้บริษัท Y ทำ payroll บริษัท Y เป็น Data Processor เขาต้องมีหน้าที่ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าหน้าที่นี้คืออะไรนะครับ ตัวอย่างที่ 2 ผมก็มีบริษัท Z บริษัท Z เนี่ยอ๋อผมไม่ใช่มีบริษัท Z ผมสั่งให้บริษัท Z เนี่ยประเมินนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าของผมนะครับทำ Data Analytics ผมก็ต้องส่งข้อมูลให้บริษัท Z นะครับ ดังนั้นบริษัท Z ก็เป็น Data Processor นะครับ ผู้ประมวลผลข้อมูล เพราะเขาทำตามคำสั่งของบริษัทผม แล้วผมเนี่ยส่งข้อมูลลูกค้าให้เขาประมวลผล เขาต้องประมวลผลให้ดี ให้สอดคล้องตามมาตรฐานกฎหมาย PDPA เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าที่ของแต่ละฝ่ายเนี่ยมันมีหน้าที่ยังไงบ้าง แต่จะบอกไว้ตอนนี้ว่าตัวละครหลักๆ มี 2 ตัวนะครับ Data Controller และ Data Processor ต่อไปนะครับ เราพูดถึงขอบเขตการใช้บังคับบ้าง ผมจะพูด 2 หลักนะฮะกฎหมาย PDPA ของเราเนี่ยบังคับใช้แบบ 2 หลัก หลักแรกถ้าท่านตั้งอยู่ในประเทศไทย กฎหมายฉบับนี้บังคับใช้กับท่าน เหมือนเดิมยกตัวอย่างเหมือนเดิมบริษัท X ของผมเนี่ยผมประมวลผลคนลูกค้าต่างประเทศหมดเลย ไม่มีคนไทยแม้แต่คนเดียว แต่ผมดันตั้งบริษัทผมที่ประเทศไทย กฎหมาย PDPA บังคับใช้กับท่าน บริษัทผมตั้งอยู่ที่ประเทศไทย ประมวลผลคนต่างชาติบ้าง คนไทยบ้าง ท่านตั้งอยู่ที่ประเทศไทย กฎหมายฉบับนี้บังคับใช้กับท่าน บริษัทท่านตั้งอยู่ที่ประเทศไทย ประมวลผลข้อมูลบุคคลไทยทั้งหมด ท่านตั้งอยู่ที่ประเทศไทย กฎหมายฉบับนี้บังคับใช้กับท่าน ดังนั้นหลักแรกคือดูง่ายที่สุด ท่านตั้งที่ประเทศไทย กฎหมายฉบับนี้บังคับใช้กับท่าน หลักที่ 2 คือในกรอบสี่เหลี่ยม ท่านไม่ได้ตั้งในประเทศไทย ท่านเป็นบริษัทเมืองนอก ท่านเป็นบริษัทต่างชาตินะฮะ ถ้าท่านมีกิจกรรมในการเสนอขายสินค้าหรือบริการให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ในประเทศไทย หรือท่านมอนิเตอร์ ก็คือเฝ้าติดตามพฤติกรรมของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล และการเฝ้าติดตามพฤติกรรมนั้นเนี่ย เกิดขึ้นที่ประเทศไทย แม้ท่านจะไม่ได้เป็นบริษัทไทย คือท่านจัดตั้งที่ต่างประเทศ ท่านก็ต้องถูกอยู่ภายใต้การบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างโซเชียลมีเดียที่ไม่ได้มี ตัวบริษัทหรือว่าการจัดตั้งธุรกิจในประเทศไทยโซเชียลมีเดียนี้จดทะเบียนอยู่ที่ต่างประเทศเลยเป็นบริษัทนอกนะฮะแต่มีการมอนิเตอร์ถูกไหมครับ มีการเสนอบริการคือบริการโซเชียลมีเดีย มอนิเตอร์บุคคลต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไทย เพราะว่าเวลาบุคคลต่างๆเนี่ยเข้าใช้บริการโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะตัวโซเชียลมีเดียก็ต้องมอนิเตอร์พฤติกรรมนะครับของเจ้าของบุคคล เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ในประเทศไทย ดังนั้นโซเชียลมีเดียเจ้านี้เนี่ย กฎหมายไทยก็บังคับใช้กับเขา แต่หลายคนจะตั้งคำถามว่าเอาแล้วมันจะไปบังคับใช้นอกราชอาณาจักรได้ยังไงนะครับ กฎหมายไทยก็ตั้งขึ้นมาเป็นเงื่อนไขหนึ่งครับ ก็คือตัวบริษัทที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเขาเข้าข่ายที่ผมตั้งกรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้เนี่ย คือเสนอขายสินค้าบริการ แล้วก็มีการมอนิเตอร์พฤติกรรมที่อยู่ในประเทศไทย เขาต้องมาตั้งตัวแทนในประเทศไทย ให้สคสเนี่ยสามารถไปคุยได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล สคสจะได้รู้ว่าฉันจะต้องไปคุยกับใครนะครับ ดังนั้นกฎหมายไทยก็มีการกำหนดว่าต้องมาตั้งตัวแทนในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นอันนี้คือขอบเขตการใช้บังคับนะครับ หลายคนจะมีข้อสงสัยเมื่อผมพูดถึงขอบเขตของประเทศไทยแล้วเนี่ย หลายคนก็จะรู้สึกว่ามันมีการพูดคุยกันว่ากฎหมาย GDPR เนี่ยขอบเขตการใช้บังคับของเขา ก็มีสภาพนอกราชอาณาจักรเหมือนกัน คือสามารถยื่นมือมาบังคับใช้กับตัวองค์กรของประเทศไทยได้นะครับ ทีนี้ ผมจะมีการ พูดคุยอย่างนี้ละกันนะครับ กฎหมาย GDPR เนี่ยนะฮะ ให้ท่านดูในกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนี้และตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก มหาวิทยาลัยในประเทศไทย ตั้งขึ้นมาในประเทศไทย ตั้งเฉยๆแต่อยู่ดีก็ดังขึ้นมา นักศึกษา EU ก็พากันบินมาเรียนที่มหาลัยในประเทศไทย มหาลัยนี้ไม่ต้องปฏิบัติตาม GDPR อันนี้คือหลายคนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าจะเข้าใจผิดในเรื่องนี้ว่าเราจะต้องทำตามกฎหมาย GDPR ด้วยนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ มหาวิทยาลัยไทยตั้งเฉยๆของตัวเอง แต่ดังขึ้นมานักศึกษา EU บินมาเรียนกัน 300 800 10,000 คน มหาลัยนี้ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย GDPR เพราะอะไรครับ GDPR เขาออก guideline มานะครับ ตาม Article 3 Territorial Scope นะฮะว่าการที่จะดูว่าองค์กรที่อยู่นอก EU เนี่ยจะต้องทำตามกฎหมาย GDPR หรือไม่ ให้ดูที่ว่าองค์กรนั้นฟังนะครับ target บุคคลหรือองค์กรใน EU หรือเปล่านะครับ ถ้ามหาลัยผมเนี่ยไปตั้งตัวแทนใน EU เพื่อกว้านลูกค้าทั้งหมดมาที่มาเรียนนะครับ หรือผมสร้างตัวแคมเปญอะไรที่มันหนักหนาสาหัสมากในการที่จะกว้านลูกค้าจาก EU เนี่ยนะครับมาเรียนที่ประเทศไทยให้ได้ ผมจะต้องทำตาม GDPR นะครับ ดังนั้นการที่คุณอยู่เฉยๆ แล้วคนอื่นเขาบินมาทำงาน บินมาเรียนกับคุณเองเนี่ย คุณไม่ต้องทำตาม GDPR นะครับ อันนี้ดู guideline GDPR เพิ่มเติมได้อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ Article 3 Territorial Scope of GDPR มี guideline ออกมานะครับ เขียนชัดเจนนะฮะ ขอบคุณมากครับ